นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ร้านของฝากนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อของฝากกลับเชียงใหม่ใช่ไหมโอ้โห อันนี้เราไม่ได้ซื้อของฝากเราซื้อไปกินใช่ไหมลูก <laughs> เดี๋ยวขอดูหน่อย ได้อะไรแล้วบ้าง มาดูกันนี่ธันวาได้ โอ้ น่ากิน มีรูปไอติมด้วยแล้วก็นี้นะคะ ใครเคยทานบ้าง มันเป็นเขาเรียกสมัยก่อนว่าตัวดูดเนาะ
ใช่
สมัยนี้เรียกว่าอะไรไอติมแข็งหรือเปล่า
อะไรไม่รู้แต่สมัยก่อนเรียกตัวดูมาก
เดี๋ยวให้น้อง 3แพ็ค ป่ะ แล้วก็มีรูปอะไรอีก นี่ทุกคน แล้วก็อะไรอีกก็เอารูปอันนี้ไหม โอเค ไป ตอนนี้ของธันวาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจ่ายตังค์กัน โอ้ยทุกคนดูนี่ กล้วยกวน น่ารัก เป็นมัดๆแบบนี้เลยนะ กล้วยกวนพี่ใหม่ น่ารักอ่ะ
จริง น่ารัก
น่ารักจนไม่อยากกิน นี่ทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมโมจิ ขนมโมจิแป้งบาง อันนี้ไส้อะไร ไส้ทุเรียน มีไส้อะไรอีกไข่เค็ม
ทุเรียนไข่เค็มอันเนี้ย เริ่มหมด
นี่ทุกคนโมจิ เราเอาโมจิด้วยนะ เราเอาไป3กล่องก่อน เอาสีเหลือง3กล่อง สีเหลืองจะเป็นรสรวมนะคะ นี่
มันมีแค่เนี้ยมีกล่องเดียว
มีแค่นี้เหรอเราต้องรื้อหรือเปล่า นี่ทุกคนโมจิรวมรสนะคะ แล้วก็มีไดฟูกุด้วย ใครชอบกินบ้าง อ๋อไส้อะไรมีไส้อะไรบ้าง
เนี่ยรวม
เอารวมปะเอารวม นี่ทุกคนเรามาซื้อข้าวหลามหนองมน เรือพี่ก็มีให้ขี่ <laughs> ข้าวหลามข้าวหลามน่าทานมากทุกคน
แค่นี้เหรอ ไม่เดินแล้วเหรอ
ไม่เดินแล้ว ไปนี่นะคนเราเจอแบบขนมน่ารักมากอันละ10 20 30แล้วทุกคน ไป จ่ายตังค์กันค่ะไปเท่าไหร่คะ อะไรคะเกลลี่ โอ้ยบางแสน หลังจากที่เราซื้อของเรียบร้อยนะ เรามาแวะซื้อน้ำนี่ แต่ว่าทุกร้านที่นี่ก็จะเป็นคล้ายๆกันหมดเลยใช่ไหมใหม่
ใช
ใช่
่
ไปที่ใหม่เอาน้ำกันค่ะ นี่เรากำลังสั่งน้ำนะคะ นี่ทุกคนได้แล้วน้ำค่ะ เกลลี่เตรียมรับนะคะ
ค่ะ
มา ค่ะ ไปขึ้นรถเลย แต่ตอนนี้เราจะขึ้นรถตู้แล้วนะทุกคน ของคือเต็มพลุงพลังมากขนาดเมื่อกี้พ่อเอาไปแล้ว อะไรคะ อยากได้อะไรคะ ปลาหมึกไหมคะ
อยากไปบางแสน
<laughs> กลับบ้านค่ะ วันนี้จะกลับบ้านแล้วนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้เกลลี่ได้อันนี้ทุกคน น่ารักมาก แล้วก็ถูกมากด้วย แต่เราไม่รู้ว่าเรียกขนมอะไร ใครรู้จักบ้าง <laughs> พี่ใหม่ได้อะไรบ้างตอนนี้
นี่ได้ฟูกุกับ
ไดฟูกุกับขนม อันนี้ไดฟูกุซื้อไปฝากหรือซื้อไปกินเองคะ <laughs> ร้านของฝาก โอเค แม่กุ้งได้แล้วคะวันนี้ เหมาอ๋อได้รถรอบหนึ่งแล้วแม่กุ้งเหมานะคะ นี่ทุกคน ของเยอะไปเดี๋ยวเราไปรอในรถตู้ดีกว่าค่ะ ตอนนี้คือร้อนมาก ไป เอาน้ำมาเสิร์ฟจ้าธันวา เมื่อกี้เราไปซื้อน้ำมานะคะ
ระวังนะ
นี่ทุกคนหลังจากที่เราไปแวะเมื่อกี้เรามาแวะอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้คือนครสวรรค์นะทุกคน นี่ อันนี้คือแบบกล่องใหญ่แพ็คใหญ่นะคะ3กล่อง200กล่องละ70 บาทคือใหญ่มากทุกคนดูดิ น่าทานมากเนาะเกลลี่เนาะ มันมีหลายแบบหลายไส้ นี่ทุกคนคือเยอะมาก แบบนี้จะกล่องละ50นะคะ นี่เดฟูกูแบบยกแพ็คแบบนี้ก็มีนะ นี่ทุกคนพวกช็อกโกแลตก็มีนะคะ น่ารักมากเป็นหีบสมบัติ นี่ หัวใจ น่ารัก นี่นะคะ แล้วก็มีแบบขวดน้ำแบบนี้ด้วย โอ้ทำมาเอาอะไรอะทำมาจะเอาขวดนั่นเหรอลูก นี่ทุกคน แล้วก็มีสายไหมด้วย อุ้ยสายไหมน่ากินมาก เป็นแบบนี้นะคะ นี่ทางด้านนี้ก็จะมีพวกหมูหยองด้วยนะคะ ถุงใหญ่ๆเลย นี่ อันนี้หมูสวรรค์ มีหนอนไหมทอดด้วยทุกคน นี่ทุกคนได้แล้วนะคะ ของฝากที่เราซื้อไป และตอนนี้เราก็จะเดินทางกันต่อนะคะกำลังจะเดินไปขึ้นรถตู้นะทุกคน โอเคสำหรับคลิปซื้อของฝากก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย